ในการแจ้งจดเฉพาะกิจ motorhome เนี่ยนะครับ เอาเรื่องราคาก่อนเนาะ
ครับ
ราคาเนี่ย เท่าที่ได้ยินมาเนี่ยนะครับเท่าที่ทำคันเนี้ย จะคิด 40% จากตัวรถและงานภายใน
อืม
นะครับแล้วก็จะมีเสียภาษีต่างๆแหละแล้วแต่ของ กรมสรรพสามิตเขาได้กำหนดไว้
ครับ
นะครับแต่ว่าขั้นตอนการจดเนี่ยมันจะใช้ระยะเวลา นานพอสมควร
อืม
เพราะว่าการจดเฉพาะกิจ motorhome เนี่ยเราจะต้อง หนึ่งเข้าขนส่ง
ครับ
จดแจ้งป้ายเขียวก่อนรถตู้บรรทุกอย่างคันนี้ที่ทำนะครับ
ครับ
เอาคันนี้เป็นหลักก่อนเนาะ
ครับ
จดแจ้งป้ายเขียวก่อนนะครับ
ครับ
เสร็จสับปั๊บ เอากลับเข้ามาทำภายใน
อื
นะครับ
ม
ทำภายในได้ไม่ถึงประมาณ 20%
ครับ
แล้วก็วิ่งเข้าไปตรวจ
แต่ขั้นตอนของเขาเลยครับ
ตามขั้นตอนแล้วก็จะมี วิศวกร ของเขานะครับเขียนแบบ
ครับ
รูปแบบว่าด้านในมีแบบไหนแบบไหนผ่านไหม
อืม
ถ้าผ่านก็เริ่มทำภายในและระหว่างการทำภายในก็ ต้องอัปเดตรูป
อื
ให้ดูตลอด
ม อืม
ครับแล้วพอเสร็จสับเรียบร้อยเนี่ยถึงจะเข้าขนส่งอีกรอบนึง เพื่อได้ทะเบียนแล้วก็แจ้งลงเล่มเป็นเฉพาะกิจ motorhome
สวัสดีครับท่านผู้ชม
สวัสดีครับ
สวัสดีครับช่างอามครับ
สวัสดีครับ
ท่านผู้ชมครับขณะนี้ผมอยู่ที่นครหลวงจังหวัดพระนครศรีอยุธยานะครับ
ครับ
เมื่อ2 ปีที่แล้วผมมาเยี่ยมเยียมช่างอาม ยังเป็นแบบที่เล็กๆอยู่เลย
ครับ
วันนี้มาโอ้โหใหญ่โตมากเลยทีเดียว
ครับ
โดยเฉพาะอย่างยิ่ง ทำงานออกมาแล้วถูกใจวัยรุ่นมากเลยทีเดียว
ครับครับ
ช่างอามครับตอนนั้นที่เราได้รับโจทย์ออกมาว่าลูกค้าต้องการอะไรมาครับรถคันนี้
คันนี้เดิมทีเป็นรถลูกค้าเป็นรถตัวเปล่ามาเลยครับ รถตัวเปล่ามาเลยมีเบาะด้านหลังครบหมดนะครับก็ให้โจทย์มาที่ว่า
อืม ครับ
อยากพาคุณอาไปเที่ยว
อืม
เดินทางแต่ว่าคุณอาเนี่ยอายุเยอะแล้ว
ครับ
นะครับไม่อยากได้เป็นรถนอนจ๋า
อืม
ก็อยากได้เป็น กึ่งนั่งกึ่งนอน นะครับแล้วก็สามารถพึ่งพาตัวเองได้โดยที่ไม่ต้อง ไปเสียบปลั๊กตามจุดต่าง
เรียกว่าเครื่องอำนวยความสะดวกครบเลยใช่ครับ
ๆใช่ครับ
คือมีทั้ง
มีทั้งไมโครเวฟ
ระบบไมโครเวฟระบบแอร์
ครับ ใช่ครับ
ที่ล้างไม้ล้างมือ
ใช่
ตอนนั้นที่ได้รับโจทย์มาผมอยากทราบว่าตอนขั้นตอนในการทำครั้งแรกเนี่ยจนกระทั่งเสร็จเนี่ยมีอะไรบ้างครับ
ขั้นตอนแรกเลยเนี่ยเราก็จัดการรื้อภายในออกหมดเลยนะครับภายในออกหมดเลยแล้วก็แดมกันความร้อนนะครับ
อืมครับ ครับ
หลังคาพื้นนะครับ พื้นเนี่ยรื้อของเดิมออกหมดใส่ใหม่หมด
อืม อืมเอาละครับท่านผู้ชมผมคิดว่าคลิปนี้น่าจะมีประโยชน์ทีเดียวสำหรับคนที่ชมนะครับเดี๋ยวเรามาชมภายนอกและภายในตัวรถกันครับ
ครับ ครับสำหรับคันนี้เป็นรถ Toyota หัวจรวดนะครับ Super Wagon นะฮะ ลูกค้านำมาตกแต่งภายในเป็น รถ camper van นะครับ
ข้างบนนี่มีอะไรนะครับเป็นตะแกรงเหรอครับ
ด้านบนเป็น rack หลังคาครับ rack หลังคา สำหรับในอนาคตสามารถติดตั้งโซลาร์เซลล์ได้นะครับแล้วก็จะมีตัวแอร์หลังคา เป็นแอร์ DC 9,000 BTU นะครับ ตัวหนึ่งครับ
โอเคครับเดี๋ยวเราไปดูด้านซ้ายของตัวรถกันครับ
ครับสำหรับด้านซ้ายก็จะมี awning มือหมุนนะครับ ขนาด 2.5 คูณ 3 เมตรนะครับ
ตัวนี้เป็น semi หรือเป็นไฟฟ้าเลยครับ
เป็น semi ครับยังไม่ใช่ไฟฟ้า
อ๋อ
เป็น semi อยู่
โอเคครับ ด้านข้างตัวรถเราได้ทำอะไรไหมครับ
ก็ยังเป็นรูปแบบเดิมครับแล้วก็ติดตัว tarp ข้างตัวรถ
อ๋อทั้งสองจุดเลยใช่ไหมครับ
ทั้งสองจุดอันนี้ก็จะมีมาพร้อมกับตัวอุปกรณ์เสริมของเขาอยู่แล้ว
แสดงว่าเราสามารถที่จะนั่งอยู่ หลังรถได้เลยสบาย
ใช่ ใช่ครับ
ตัวนี้มีไฟด้วยไหมครับเวลาที่จอดกลางคืน
มีครับมีไฟ LED ด้านบนในตัว
โอเคครับถ้างั้นเดี๋ยวเรามาชมภายในตัวรถกัน
ครับเดี๋ยวมาชมหน้ารถกันก่อนนะฮะ ครับหน้ารถยังเป็นภายในยังเป็นรูปแบบเดิมอยู่นะครับ ก็ยังไม่ได้ดัดแปลงหลังคาจะเป็นหนังเดิมอยู่นะครับ เพื่อการ service อุปกรณ์ต่างๆที่มันง่ายขึ้น นะครับส่วน ช่องกลางเนี่ย จะเป็นช่องระแนงสำหรับผู้โดยสารด้านหลังกับคนขับเนี่ยสามารถพูดคุยกันได้ระหว่างทางนะครับไม่ได้ปิดทึบเลย นะครับและด้านบนนี้จะเป็น ตู้แอร์ของระบบของรถยนต์นะครับของเดิมก็ยังมีรู service แล้วก็สามารถเปิดชุดหลังนี้ service ได้เหมือนเดิมนะครับ
โอเคครับเดี๋ยวเรามาชมภายในตัวรถกัน
เรามาชมภายในตัวรถกันนะครับ
ส่วนหน้านี่มีจุดรับแขกอะไรบ้างครับเนี่ย
ด้านล่างจะเป็น จุดใส่พวกอุปกรณ์ service รถนะครับอย่างเช่นพวก แม่แรงหรืออะไรพวกนี้เล็กๆน้อยๆ นะครับแล้วก็ ส่วนตัวนี้ก็จะเป็นที่วางของคือพื้นที่ตรงนี้มันเหลือ
ครับ
เราก็เลยทำเป็นที่วางของไป
โอ้ใช่เวลาแคมป์เราก็สามารถที่จะนี่ได้นะ
ใช่ ใช่ เล็กๆน้อยๆอะไรเงี้ย
เข้ามาด้านซ้ายมือนี่ เราก็จะพบกับ ไมโครเวฟเลยเหรอครับ
ใช่ครับเป็นไมโครเวฟอันนี้ลูกค้าเป็นคนออกแบบเองอยากได้ไมโครเวฟอยู่ตำแหน่งนี้
อ๋อเวลาเขาแคมป์ไงเขาก็สามารถทำง่ายๆ
ใช่ ใช่ใช่ครับ
ส่วนด้านล่างล่ะครับ
ส่วนด้านล่างตู้ไมโครเวฟอันนี้จะเป็นระบบไฟนะครับคันนี้เป็นแบตลิเธียมฟอสเฟต24 โวลต์นะครับ ขนาด314 แอมป์นะครับ แล้วก็อินเวอร์เตอร์ 3,500 วัตต์ตัวหนึ่ง คันนี้เป็น control ชาร์จ 2 ระบบนะฮะชาร์จไฟบ้านกับชาร์จรถยนต์ นะครับ แล้วก็จะมีจอแสดงผล ค่าแบตนะครับ แบตBMS ตัวนี้ก็เป็น smart เหมือนกันนะครับ500 วัตต์
อ๋อสามารถดูในมือถือได้ใช่ไหมครับ
ตัว500 ตัว 500 ใช่ใช่ครับสามารถควบคุมการปิดเปิดจากมือถือได้ ครับส่วนด้านในนะครับอันนี้ลูกค้าอยากได้เป็น sofa bed นะครับ รูปลักษณ์คล้ายๆรถไฟ
ก็คือตอนนี้นั่งได้ธรรมดา
เวลา ใช่ครับ
ทานข้าวได้ฝนตกทำงานได้
ได้ครับ ทำงานได้ครับแล้วแต่ว่ายังปรับนอนไม่ได้คันนี้ลูกค้าอยากได้แบบนั่งจริงๆเลย
อ๋อ
นะครับเวลาระหว่างเดินทางเขาไม่ได้เน้นในการนอนสักเท่าไหร่
โอเค
เน้นสำหรับเดินทางต่างจังหวัด อะไรครับพวกนี้มากกว่าครับถ้าเข้ามาทางด้านขวาของตัวรถก็จะเป็น เคาน์เตอร์หนึ่งแล้วกันเนาะแล้วก็จะมีด้านล่างจะเป็นซิงค์ล้างมือนะครับแบบฝัง
อ๋อ แอบอยู่
ด้านล่างก็ สำหรับใส่ถังน้ำอะไรพวกนี้เฉยๆครับมีระบบน้ำปั๊มน้ำ auto
อ๋องี้แล้วก็ maintenance ได้สะดวกนะครับ
ครับ maintenance เอา maintenance ง่ายครับแล้วก็เป็นลิ้นชัก2ตัวนะครับ
มีสวิตช์ไฟให้ด้วย
ตัวนี้เป็นปลั๊กไฟใช้ปกติตัวนี้เป็นตัวคุมปั๊มน้ำครับปิดเปิดได้คือปั๊มน้ำมัน auto อยู่แล้วแต่ว่าอันนี้ทำเผื่อไว้ เวลาลูกค้าไม่ได้ใช้จะได้ปิด ครับมาดูด้านท้ายรถกันนะครับว่ามีอะไรบ้างก็ลูกค้าอยากได้กั้นพื้นที่นะครับเป็นระแนงเพื่อแบ่งโซน
อื
ด้านหลังก็คือเป็นที่นอนให้เด็กๆเล่นด้านหลังแล้วก็จะเป็นระแนงทำระแนงเพื่อโฟลอากาศแอร์จากด้านหลังมาด้านหน้าด้วยนะครับจะ
ม โอ้ดู
ได้ออกมาด้านหน้าตัวได้
ค่อนข้างโปร่งมากเลยทีเดียวนะครับเนี่ย
ครับ
แล้วข้างหลังรถนี่กว้างยาวประมาณเท่าไหร่ครับ
ความยาวอยู่1.50 เมตรครับกว้างก็อยู่ประมาณ1.50 เมตรครับ
แสดงว่าคนเจ้าของรถนี่ไม่สูงมากใช่ไหมครับ
คืออย่างที่แจ้งไปตอนแรกครับว่าลูกค้าไม่ได้เน้นนอน
อ
ไม่ได้เน้นนือนสักเท่าไหร่แต่ว่าให้เด็กๆเล่นกันด้านหลังเวลาเดินทางเฉยๆครับแล้ว
ม
ด้านบนเป็นแอร์ DC นะครับ24 โวลต์ขนาด 9,000 BTU อินเวอร์เตอร์ของ d f u นะครับ แล้วก็ด้านท้ายจะมีประตูเปิดลงด้านท้ายอีกนะครับ แล้วก็ตกแต่งเป็นระแนง ด้านหลังอีกนะครับอันนี้ลูกค้า request อยากได้แบบนี้เราก็ทำตามแบบลูกค้าต้องการ นะครับแล้วก็จะมี ปลั๊กไฟให้ประมาณ4จุดนะครับแล้วก็สวิตช์ไฟควบคุม ไฟแสงสว่างของรถรอบคันนะครับวัสดุที่เราทำในรถคันนี้นะครับ ก็จะเป็น ผนังหลังคาผนังข้างเนี่ยจะเป็นไม้สนรัสเซียนะครับขนาด 8 มิล นะครับรางลิ้น แล้วก็ตัวเฟอร์นิเจอร์ทั้งหมดเลยจะเป็นสนประสานทั่วไปเลยครับที่เรา เห็นกันนะครับ ขนาด 12 มิล แล้วก็ จะตกแต่งด้วยไฟ LED นะครับ รอบคันเป็นสี warm นะครับ แล้วก็ดาวไลท์รอบคันเป็นสี warm เหมือนกันนะครับ ก็ตามตำแหน่งที่เหมาะสม แล้วก็ตามจุดที่ใช้งานจริงๆนะครับที่จะติด ก็ได้ความสวยงามแล้วก็สบายตานะครับ ครับสำหรับ โต๊ะตัวนี้นะครับ สามารถพับเก็บได้นะครับ ลูกค้าอยากได้เอาไว้ทำงานหรือว่ารับประทานอาหารนะครับ ก็ เวลาการปลดออกก็ปลดออกง่ายๆอย่างนี้เลยนะครับ แล้วก็
อ๋อสะดวกมากเลย
ใช่ครับ แล้วก็พับ แค่นี้เองนะครับ แต่ว่า
เวลา
ต้องไปหาต้องมีตำแหน่งเก็บ
อ๋อถ้าเราจะใส่เหมือนเดิมก็
ใส่เหมือนเดิมก็
ใส่ง่ายมากเลยใช่ไหมครับ
ใช่ครับใช่ เรายกขึ้นแล้วก็ใส่ได้เลย ครับ สามารถปรับเลื่อนได้
อ๋อปรับได้
แต่ ใช่แต่พอเลื่อนแล้วเนี่ย มันจะไม่ไปไหนเลย ครับเราอยากได้ให้มันมาชิดตัว
โอเคครับถ้างั้นเดี๋ยวเราไปชม หลังรถกันครับ
ครับ ครับเรามาดูทางด้านท้ายรถกันบ้างนะฮะ อันนี้ก็จะเป็นบันไดนะครับสำหรับขึ้นไป service แอร์หรือว่า เช็ควิวด้านบนได้เพราะว่า rack เนี่ยสามารถรับน้ำหนักได้ดีนะครับ แล้วก็ ดูด้านท้ายนะครับ ตรงนี้ ก็จะเป็น power plug สำหรับเสียบชาร์จแบตนะครับ ชาร์จแบตลิเธียม แล้วก็เป็นใส่ power plug ไว้ให้
โอ้ แบ่ง section ดีมากเลย ประกอบด้วยอะไรบ้างครับท้ายรถ
ด้านท้ายนี้ก็จะเป็นเนี่ยครับถังน้ำ นะครับที่บอก
อันนี้เป็นน้ำดีใช่ไหมครับ
เป็นถังน้ำดีครับเป็นถังน้ำดี
อ่า
ครับ แล้วก็ฝั่งนี้ เป็นลิ้นชักครับ
อ๋อเก็บของได้เก็บสายไฟได้
เก็บสายไฟได้ แล้วก็มีช่อง
เล็กๆน้อยๆ
นิดหน่อยเล็กๆน้อยๆ
อันนี้สามารถใส่ เก้าอี้สนามได้เลยนะเนี่ย
ได้ครับได้เล็กๆได้อยู่
ยาวยาวมากเลย
แล้วก็ฝั่งนี้จะเป็นระแนงนะครับ อย่างที่ลูกค้าแจ้งมาว่าอยากได้แบบนี้เราก็ ทำตามแบบลูกค้า ส่วนตัวนี้เป็นประตูด้านท้าย
อ๋ออันนี้เปิดประตูออกได้หลังรถได้ด้วยเหรอครับ
ใช่ครับ เปิดประตูออกด้านท้ายรถได้
แล้วข้างล่างนี่ว่างไว้สามารถเก็บของได้ใช่ไหมครับ
เก็บของได้ครับ เก็บของได้
พอเราเอามาปูแล้วก็ สามารถเป็นที่นอนได้เลย
ใช่
เรียกว่าสวยงามเลยทีเดียว ช่างอามครับพอผมได้เข้ามาภายในรถแล้ว
ครับ
ค่อนข้างสวยงามเลยทีเดียวนะครับ
ขอบคุณครับ
มีความพร้อมทุกอย่างเลยไม่ว่าจะเป็น ระบบไฟ ระบบงานเฟอร์นิเจอร์นะครับรวมถึงที่ล้างมือแล้วก็ไมโครเวฟด้วย
ครับ
ตอนนั้นถ้าจะใช้เวลานานไหมครับในการทำ
ถ้าคันนี้ถ้ารวมทะเบียนด้วยน่าจะประมาณ2 เดือน
อ๋อประมาณ2 เดือน
ประมาณ 2 เดือน
แล้วงานบิ้วภายในนี้ประมาณเท่าไหร่ครับ
บิวภายในทั้งหมดเนี่ยรวมแอร์รวมแบตด้วยเนี่ยอยู่ประมาณ170,000ครับแบตของข้าวนิ่งครบ170,000โดยประมาณ
อ๋อ จะมีคำถามที่ทุกคนค่อนข้างสงสัยนิดหนึ่ง ในเรื่องของการแจ้งจด รถคันนี้แจ้งจดยังไงครับ
คันนี้จดเป็นเฉพาะกิจ motorhome ครับ
อืม
ลูกค้าเลือกจดเป็นแบบนี้เพราะว่าการใช้งานที่สบายใจ
เอ๊ะอยากทราบขั้นตอนสั้นๆนิดหนึ่งว่า ดำเนินการวิธีการดำเนินการทำยังไงครับ
อ่า ครับขั้นตอนแรกเลยเนี่ยคือต้องจดแจ้งป้ายเขียวก่อนนะครับ
อืม
จดแจ้งป้ายเขียวเสร็จปั๊บ เราส่งแบบงานภายในนะครับส่งแบบให้เขาดูว่าเป็นแบบนี้แบบนี้ถ้าผ่านแล้วก็
อืม
เอารถกลับมาทำภายใน 50%นะครับเสร็จ 50%แล้วเนี่ยส่งไปตรวจอีกทีนึงถ้าแบบภายในผ่าน
อืมครับ ครับ
นะครับก็จะมีการเซ็นรับรองมา
ครับ อ๋อโดยวิศวกรใช่ไหมครับ
โดยวิศวกรเซ็นรับรองมาเสร็จปั๊บเราก็มากลับทำภายในให้เสร็จเรียบร้อย
แล้วก็ไปขอทะเบียน
ครับ แล้วก็ไปขอทะเบียนที่หลังครับประมาณนี้
โอ้ก็ ประมาณค่าใช้จ่ายอยู่ที่ประมาณ
ค่าใช้จ่ายคันนี้เบ็ดเสร็จแล้วอยู่ประมาณ150,000 บาทครับ
150,000 บาทรวมกับการบิ้วภายในอีก170,000เนาะ
ครับ 170,000ครับ
ก็เรียกว่า ขับรถไปไหนก็สบายใจละ
สบายใจครับสบายใจ
ทีนี้ เกิดท่านผู้ชมอยากจะติดต่อช่างอาร์มนี่มีช่องทางในการติดต่อไหมครับ
ก็จะมี Facebook ครับ
อืม
Facebook นะครับอาร์มี่สีทองคำ
ครับ
นะครับ แล้วก็จะมี เบอร์โทรศัพท์เนาะ
ครับ
ครับ 0840525232 ครับ ID Line แอดเบอร์โทรได้เลย
ครับ
ครับสามารถติดต่อได้เลย
วันนี้นะครับนอกจากจะได้เห็นความงามของรถ ที่ช่างอาร์มทำแล้วยังได้ความรู้ในเรื่องของการแจ้งจดที่ถูกต้องด้วยนะครับ
ครับ
วันนี้ผมต้องขอขอบคุณช่างอามมากนะครับ ที่ให้โอกาสได้เรารีวิวรถสวยๆแบบนี้อย่างน้อยเป็นกำลังใจให้กับคนหลายๆคนที่กำลังอยากจะทำรถเนาะ
ยินดีครับ ครับ
ได้มีกำลังใจที่ทำรถ แล้วก็ได้เห็นแบบอย่างที่สวยงาม เผื่อบางคนคิดแล้วอยากจะทำอย่างนั้นอย่างนี้ จะได้ดูเป็นต้นแบบได้
เป็นต้นแบบได้ครับ
เอาละครับท่านผู้ชมถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมนะครับ กด subscribe กดไลค์กดแชร์นะครับ หรือมีอะไรคอมเมนต์เข้ามา เดี๋ยวเราทั้งคู่พร้อมที่จะตอบคอมเมนต์เนาะ
ครับ
วันนี้เราทั้งสองต้องขอลาไปก่อนนะครับสำหรับวันนี้ สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ สวัสดีครับพี่นาวครับ
ดีครับ